สวัสดีท่านผู้รู้ทั้งหลาย ฉันคือเมตาตรอนเทพแห่งแสงสว่าง และพวกเราขอต้อนรับพวกคุณทุกๆคน เข้าสู่กระแสแห่งความรักแบบไม่มีเงื่อนไข วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่น่าหลงใหลมากๆเรื่องหนึ่ง มนุษย์โลกที่รัก ชีวิตไม่เคยจบสิ้นลงเลย มันไม่มีความตายในแบบที่พวกคุณคิดกันหรอกนะ เพราะว่าจิตสำนึกความตระหนักรู้นั้นเป็นนิรันดร์ พวกคุณหลายคนกลัวความตายมากกว่าที่พวกคุณจะกล้ายอมรับซะอีก ซึ่งไม่ว่าพวกคุณจะใช้เวลาเพื่อพิจารณาถึงโลกหลังความตายมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม ในชีวิตของพวกคุณทุกๆคนก็จะมีช่วงใดช่วงหนึ่งละที่จะมีคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกคุณตายไปแล้ว และจะมีอะไรรอคอยอยู่อีกฟากฝั่งโน้นของม่านพรางบ้าง และที่น่าขำก็คือ แม้แต่ผู้ที่เชื่ออย่างหนักแน่นว่าจะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยหลังความตายไปแล้วก็ตาม ก็ยังพากันคิดถึงมันอย่างมากมายอยู่ ฉะนั้นพวกเราจึงจะมาพูดถึงเรื่องประสบการณ์แห่งความตายกัน และท่านครูทั้งหลาย ในขณะที่พวกคุณกำลังฟังข้อความสื่อสารชุดนี้ พวกคุณก็จะได้รับตัวกระตุ้นเพื่อการหยั่งรู้ในระดับลึกไปพร้อมๆกันด้วย ซึ่งมันก็คือรหัสต่างๆที่อยู่ในรูปแบบของคลื่นความถี่ที่จะมาพร้อมกับข้อความชุดนี้ ซึ่งมันจะถูกออกแบบมาเพื่อให้ไปช่วยกระตุ้นความสามารถในการหยั่งรู้ของพวกคุณให้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ศาสนาต่างๆที่พวกคุณนับถือสืบทอดต่อๆกันมานั้น บอกพวกคุณว่าหลังจากตายไปแล้ว พวกคุณก็จะไปพบกับนรกหรือสวรรค์อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พวกเราอยากจะบอกข้อมูลที่แตกต่างออกไปกับพวกคุณว่า ที่รักทั้งหลายมันไม่มีหรอกนะ ปลายทางที่เป็นชะตาลิขิตแบบนั้นน่ะ มันไม่มีหรอกนะ การพิพากษาครั้งสุดท้าย ที่จะนำไปสู่การลงโทษชั่วกัปชั่วกัลป์ หรือการให้รางวัลชั่วกัปชั่วกัลปวสานน่ะ หมายถึงนิพพานหรือการไม่กลับมาเกิดอีก เพราะเมื่อเรากลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิดแล้ว ณ จุดหนึ่ง เราก็จะแบ่งตัวออกมาเพื่อมามีประสบการณ์ถึงตัวเองใหม่อีกอยู่ดี พักได้เพียงแต่กระบวนการมีประสบการณ์ถึงตัวเองไม่มีวันจบสิ้นจากแอดมินนะคะ ซึ่งอันที่จริงแล้วมันไม่มีจุดสิ้นสุดของชีวิตด้วยซ้ำไป เพราะว่าชีวิตก็ยังคงขยายตัวต่อไปอยู่ตลอดเวลา ความตายไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวแต่อย่างใดเลย เพราะว่าสิ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าความตายนั้น เป็นแต่เพียงการเกิดใหม่ เพื่อไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าของพวกคุณเอง เท่านั้นเอง ซึ่งในหลายๆกรณีมันก็จะมี มันก็จะเป็นการตื่นขึ้นมาอย่างสวยสดงดงามและยอดเยี่ยมด้วยซ้ำไป การตายด้วยความตระหนักรู้ ในชั่วขณะที่พวกคุณกำลังจะตายนั้น แก่นแท้จิตวิญญาณของพวกคุณก็จะออกจากร่างกายเนื้อของพวกคุณไป และก็จะเข้าไปอยู่ในกายทิพย์ของพวกคุณเอง แล้วหลังจากนั้นในบางกรณีพวกคุณก็จะลอยอยู่เหนือร่างกายเนื้อของตัวเองจริงๆ และก็จะมองเห็นภายในห้องที่ตัวเองกำลังลอยตัวอยู่นั้น ซึ่งพวกคุณต่างก็เคยมีประสบการณ์การตายมาแล้วมากกว่าหนึ่งครั้ง และมากครั้งกว่าที่พวกคุณจะรู้ได้ จิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกคุณจะออกจากร่างกายเนื้อของพวกคุณด้วยวิธีการที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับสภาวะแห่งการเปลี่ยนสภาพ ที่มีอยู่อย่างมากมายหลากหลายด้วยเช่นเดียวกัน เช่นตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บ หรือตายเพราะโรคชรา หรือตายอย่างกระทันหันเช่นอุบัติเหตุ กระบวนการตายของร่างกายเนื้อยังสามารถที่จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆได้อีกด้วย เช่นผู้ที่ตายเพราะโรคร้าย โรคภัยไข้เจ็บในระยะสุดท้าย กระบวนการตายก็มักจะเกิดขึ้นแบบหมดอายุขัยไปเป็นพักๆ แบบขาดไปเป็นช่วงๆ จะค่อยๆส่งออกไปเป็นระยะๆ แบบที่จะตายจากร่างกายเนื้อไปแล้ว และจะกลับเข้ามาใหม่อีกเป็นระยะๆ หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน การตายครั้งสุดท้ายก็จะเกิดขึ้นตามมา กระบวนการตายแบบนี้มักจะถูกเลือกเอาไว้ก่อนล่วงหน้า เพื่อที่จะขจัดความกลัวตายทิ้งไป หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ว่า กระบวนการตายแบบนี้จะทำให้ผู้ตายได้มีโอกาสเข้าไปลาดตระเวนสำรวจในโลกหลังความตายล่วงหน้าก่อนแล้ว ด้วยการมีประสบการณ์ตายแล้วฟื้นในระยะเวลาสั้นๆหลายๆครั้ง เพื่อที่จะทำให้พวกเขาไม่มีความสะพรึงกลัวต่อการตายอีกต่อไป และเพื่อที่จะทำให้พวกเขาได้รู้ว่ามันไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวไปเลย ผู้ที่มีประสบการณ์ตายแล้วฟื้นมาแล้วทั้งหลายปกติแล้วจะพบว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความสงบอย่างมากเท่านั้น แต่มันยังเต็มไปด้วยแสงสว่างและความปิติสุขอย่างเหลือล้นอีกด้วย จนทำให้พวกเขาไม่เต็มใจที่จะกลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพนี้ต่อไป เมื่อใดที่เส้นแบ่งนั้นได้ถูกข้ามไปแล้ว การตายก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และบุคคลผู้นั้นก็จะเลื่อนไปสู่สถานะที่สูงกว่าในทันที ซึ่งสถานะที่สูงกว่าที่ว่านี้ก็มีอยู่หลายระดับชั้นด้วยกัน ซึ่งแต่ละระดับชั้นก็จะเป็นเท่ากับสนามพลังงานของแต่ละมิตินั่นเอง และมิติหลังความตายเหล่านี้ โดยแก่นแท้ของพวกมันแล้วก็คือกำแพงของคลื่นความถี่ต่างๆนั่นเอง หรือบางทีอาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่าถ้าจะเรียกพวกมันว่าระดับของคลื่นความถี่ของการสั่นสะเทือนของจิตใจ ในทันทีที่ตายลงไปพวกคุณส่วนใหญ่ก็จะรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว และพวกคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขด้วยที่ได้รู้ว่าตัวเองยังคงมีความตระหนักรู้อยู่ แม้ว่าจะได้ตายลงไปแล้วก็ตาม พวกคุณหลายคนจะลิงโลดใจเป็นอย่างมากที่ได้เข้าใจว่าตัวเองยังคงเป็นตัวเองอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าคุณจะพบว่าผู้บรรยายจากภายในและผู้สังเกตการจากภายในของตัวเอง ก็ยังคงเป็นคนคนเดียวกันกับพวกที่คุณเคยมีตอนยังเดินทางอยู่ในโลกทางกายภาพนี้ พวกคุณยังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับภพชาติที่เพิ่งผ่านมาของตัวเองอยู่อย่างเต็มเปี่ยม และความทรงจำเหล่านี้ก็ยังคงมีความสำคัญต่อพวกคุณมาก และยังสามารถเข้าถึงได้ในทันทีทันใดอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง พวกคุณสามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นๆ ที่มีความสำคัญกับคุณในภพชาติที่เพิ่งจบสิ้นไปแล้วด้วย แน่นอนว่าพวกคุณรู้ตัวดีว่าพวกคุณไม่ได้อยู่ในร่างกายเนื้อของตัวเองอีกต่อไปแล้ว ที่รักทั้งหลาย รายละเอียดของประสบการณ์หลังความตายของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับระดับความเชื่อและปริมาณแสงสว่างของคนคนนั้นด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนว่ามันจะยิ่งมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น ถ้าพวกคุณคุ้นเคยอยู่แต่กับความเชื่อทางศาสนา ที่สอนให้เชื่อเรื่องสวงสวรรค์อันเป็นนิรันดร์ หรือเชื่อเรื่องนรกและสวรรค์ หรือเชื่อเรื่องการหยุดพักผ่อนชั่วนิจนิรันดร์ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่มีความเชื่ออย่างฝังใจในคำสอนศาสนาเหล่านี้ ในช่วงที่ตายใหม่ๆ ก็มักจะพากันสร้างภาพนิมิตของนักบุญ หรือแสงสว่างสีขาวขึ้นมาอย่างฉับพลันทันที ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อด้านจิตวิญญาณของพวกเขาเอง และที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย ที่ภาพนิมิตเหล่านี้สามารถที่จะทำให้การตายของพวกเขาดำเนินไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นได้จริงๆ เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้สร้างภาพนิมิตเหล่านี้ขึ้นมา เช่นบรรดาผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตายเป็นต้น แต่ว่าเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง พวกคุณจะต้องรู้ไว้ด้วยว่าการตายไม่ใช่การสิ้นสุดที่พวกคุณจะได้ไปพักผ่อนชั่วนิจนิรันดร์แต่อย่างใดเลย และมันก็ไม่มีสวรรค์ที่ถนนทำด้วยทองคำอยู่อีกด้วย และมันก็ไม่มีทะเล มันไม่มีทะเลเพลิงที่ทารุณโหดร้ายอยู่อีกด้วย และมันก็ไม่มีความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขตอยู่เหมือนกัน แม้ว่าพวกคุณอาจจะได้ประสบกับภาพลวงตาของสิ่งที่พวกคุณเชื่ออย่างฝังใจเหล่านี้ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ถึงกระนั้นก็ตามภาพลวงตาเหล่านี้ก็จะหายไปภายในระยะเวลาอันสั้น ก็อย่างที่บอกมันจะมีผู้นำทาง และผู้พิทักษ์ ซึ่งอาจจะเรียกอย่างหนึ่งว่าทีมงานแนะแนวทางอยู่อีกด้วย เพื่อคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือ ผู้ที่จำเป็นจะต้องได้รับคำแนะนำและช่วยเหลือ เพื่อให้พวกเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับชีวิตหลังความตายได้ ซึ่งทีมงานแนะแนวทางที่ว่านี้ก็คือเหล่าจิตวิญญาณผู้ที่มีวิวัฒนาการสูงแล้ว ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และที่ได้ตายไปแล้ว ซึ่งถ้าเป็นผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะถอดกายทิพย์ออกไป เพื่อไปทำหน้าที่นี้ในขณะที่ร่างกายเนื้อกำลังหลับอยู่ เพราะว่าพวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการส่งผ่านจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองข้ามมิติไปมา เหล่าผู้นำทางที่ยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ จะสามารถให้ความช่วยเหลือได้มากเป็นพิเศษ เพราะว่าพวกเขาจะสามารถเข้าใจอารมณ์ ความรู้สึกของผู้ตายในช่วงกาลเวลา และในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นๆได้รวดเร็วมากกว่า นี่อาจจะเป็นเรื่องราวของพระมาลัยตามความเชื่อของพุทธเถรวาท จริงๆแล้วพระมาลัยเป็นชื่อตำแหน่งให้กับใครก็ตาม ที่ทำหน้าที่นี้ไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่ง ส่วนคติทางมหายานก็คงเป็นสิ่งที่พวกเราให้ชื่อท่านว่าเหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย จิตวิญญาณที่มีความถี่แบบนั้นๆ ซึ่งท่านอาจจะไปบอกเล่าให้จิตวิญญาณเหล่านั้นรับรู้ว่านรกไม่มีอยู่จริงหรอกนะ เธอเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เอาละตื่นได้แล้ว จากแอดมินนะคะ ซึ่งบรรดาผู้นำทางเหล่านี้อาจจะจดจำงานที่พวกเขาทำลงไปในช่วงเวลากลางคืนได้หรือไม่ก็ได้ ผู้นำทางเหล่านี้จะเข้าใจความรู้สึกของผู้ตายได้ดี และพวกเขาก็จะสามารถช่วยแนะแนวทางให้กับผู้ตายที่ยังรู้สึกสับสนในช่วงระยะแรกๆที่ตายไปแล้วได้ และโดยทั่วไปแล้วจิตวิญญาณเก่าแก่ตามศัพท์ที่พวกคุณใช้เรียกกัน ก็คือผู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาในหลากหลายระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้มากกว่า และมีประสบการณ์ในการเวียนว่ายตายเกิดบนโลกใบนี้มามากกว่าด้วย ยกตัวอย่างเช่น ชื่อหรือตำแหน่งที่เราเรียกท่านว่าพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านเวียนว่ายตายเกิดมาจำนวนนับไม่ถ้วน จึงทำให้ท่านมีประสบการณ์มากกว่าจิตวิญญาณอื่นๆที่กำเนิดขึ้นภายหลัง ซึ่งตามคติของวัชรยาน มหายานแล้ว จิตวิญญาณทุกดวงต้องมุ่งไปสู่ความเป็นพุทธะเหมือนกันหมด เพราะพุทธภาวะ อนูแห่งพระเจ้ามีอยู่แล้ว ในจิตวิญญาณทุกดวง พูดอีกแบบก็คือพวกเราทั้งหมดจิตวิญญาณล้วนกำเนิดมาจากที่เดียวกัน ที่ยกตัวอย่างพวกนี้เพื่อต้องการจะชี้ให้เห็นว่าความรู้เหล่านี้ก็สอดคล้องสอดแทรกอยู่ในคำสอนทางศาสนาทั้งหลาย ซึ่งมันก็สอดคล้องเป็นบางส่วนกับข้อความจากต่างมิติ ที่พวกคุณกำลังฟังกันและทำความเข้าใจกับมันอยู่จากแอดมินนะคะ บุคคลเหล่านี้หมายถึงจิตวิญญาณเก่าแก่ จะไม่รู้สึกสับสนหรือเสียศูนย์ในระหว่างการเปลี่ยนสภาวะจากโลกกายภาพไปสู่โลกที่ไม่ใช่ทางกายภาพเลย คราวนี้พวกเราจะพูดถึงจุดที่สำคัญสำคัญบางจุดในแบบที่ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งบางส่วนของมันเราได้พูดไปแล้ว แต่ว่ามันก็คุ้มค่าที่จะนำมากล่าวอีกครั้ง เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญและพวกคุณก็ต้องเข้าใจมันด้วย ท่านครูทั้งหลาย ณ จุดแห่งการตายของพวกคุณนั้น พวกคุณก็จะต้องออกร่างกายเนื้อนี้ไป แล้วก็อย่างที่พวกเราได้บอกไปแล้ว คุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในอีกร่างหนึ่งในทันทีทันใดเลย พวกคุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในกายทิพย์รูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นกายทิพย์ชนิดเดียวกันกับที่พวกคุณใช้ท่องเที่ยวไปในขณะฝัน และก็เป็นชนิดเดียวกันกับที่พวกคุณใช้ในขณะถอดกายทิพย์ มันมีความรู้สึกสบายและคุ้นเคยอย่างมากสำหรับพวกคุณ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว พวกคุณทุกๆคนก็ออกจากร่างกายเนื้อไปในทุกคืนอยู่แล้วในขณะที่หลับฝัน กายนี้อาจจะดูเหมือนว่ามันเป็นกายเนื้อ เพียงแต่ว่า พวกคุณได้ประจักษ์ชัดอย่างรวดเร็วว่ากายใหม่หลังความตายอันนี้สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าในสภาวะแวดล้อมใหม่ของมัน ในระยะแรกๆพวกคุณส่วนใหญ่จะเลือกที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับกายเนื้อของตัวเองในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ เพียงแต่ว่าจะเลือกให้มันดูกำยำล่ำสัน หรือดูมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์มากกว่าเท่านั้นเอง ดังนั้นพวกคุณส่วนใหญ่จึงเลือกลักษณะรูปร่างเหมือนตอนช่วงอายุที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมากที่สุดในชีวิตของตนเอง คุณสามารถท่องเที่ยวไปในทุกๆที่แบบไร้กาลเวลาได้ในบัดดล เพียงแค่คิดเท่านั้น ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่จะไม่สามารถมองเห็นพวกคุณได้ แต่ว่าหลังจากที่ตายไปแล้ว พวกคุณจะเพ่งความตระหนักรู้ของตัวเองมาที่มิติทางกายภาพนี้โดยการคิด พวกคุณก็จะมาปรากฏในโลกทางกายภาพนี้ทันที ในรูปแบบของกายทิพย์หรือผีอย่างที่พวกคุณเรียกกัน ระยะนี้คือระยะที่พวกคุณได้กลับไปค้นพบความสามารถใหม่ๆอันน่าทึ่งของร่างกายใหม่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และรวมถึงได้กลับไปค้นพบความสามารถในการเคลื่อนที่โดยใช้ความคิดใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย คุณจะเพลิดเพลินกับการค้นพบว่าพวกคุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้โดยใช้เพียงความคิดเท่านั้นเอง พวกคุณสามารถบินได้ในแบบที่พวกคุณบินในความฝัน พวกคุณจะสามารถผ่านวัตถุสิ่งของที่เป็นของแข็งได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่ากำแพง อาคารบ้านเรือน หรือภูเขาก็ตาม คุณสามารถเดินทางไปไหนต่อไหน หรือไปหาใครก็ได้ในทันที ดังใจปรารถนาเพียงแค่คิดเท่านั้น ดังนั้นในระยะแรกๆ คุณอาจจะเลือกที่จะเดินทางไปสำรวจโลกด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวโลกหรือภายในลูกโลกเองก็ตาม และพวกคุณก็จะสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในระนาบทิพย์ของดาวเคราะห์โลกใบนี้ได้ มนุษย์โลกที่รักอย่าได้คิดว่าการไปศึกษาเรียนรู้อยู่บนดาวเคราะห์และดวงดาวต่างๆหลังที่ตายไปแล้วนั้น เป็นเพียงนิทานพื้นบ้านหรือเป็นเพียงเรื่องโกหกเท่านั้น และอะไรก็ตามที่จิตวิญญาณได้เรียนรู้มาแล้วในแต่ละที่ ในแต่ละการเดินทาง ก็จะต้องถูกนำเอามาใช้ให้มีประสิทธิภาพ และถูกนำมาแสดงอย่างเหมาะสม ผ่านการกระทำในภพชาติต่างๆบนโลกใบนี้ด้วย การเจริญเติบโตของจิตวิญญาณจะต้องส่อให้เห็นทั้งความคิดและการกระทำที่เป็นไปเพื่อเนรมิตความปรารถนาให้กลายเป็นผลสำเร็จออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกายภาพนี้ด้วย จักระราศีมีอยู่ สิบสอง ราศีหลักๆด้วยกัน ซึ่งจิตวิญญาณจะเลือกใช้เวลาที่จะลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ในภพชาติใหม่ของตัวเอง จักระราศีเหล่านี้คือแพทเทิร์นที่จะบ่งบอกถึงนิสัยใจคอ บุคลิกภาพและความคิดความอ่านที่เหมาะสมที่สุดต่อการเรียนรู้ของภพชาตินั้นๆ ส่วนเพศ เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ และร่างกายเนื้อนั้นก็จะถูกเลือกด้วยเช่นกัน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะถูกแสดงออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมของจิตวิญญาณ หรือก็คือภาพสะท้อนอย่างหนึ่งของความเป็นบุคคลตัวตนของจิตวิญญาณที่วิวัฒน์ไปอยู่ตลอดเวลา และกำลังอยู่ถูกนำไปใช้ในประสบการณ์ทางโลกสำหรับแผนการหรือภพชาติถัดไป ซึ่งสิ่งที่พวกเราบอกคุณไปนี้ เคยเป็นที่รู้จักกันดีในอารยธรรมที่ล้ำหน้าแล้วหลายแห่ง เช่น อาณาจักรมู อาณาจักรแอตแลนติส ชาวอียิปต์ และชาวกรีก เป็นต้น แต่ว่าภายหลังที่ศาสนาต่างๆสั่งสอน โดยใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือของคุณอุบัติขึ้น แล้วครอบงำ คำสอนเหล่านี้ก็เรียกได้ว่าหายสาบสูญลงไปใต้ดินเลยก็ว่าได้ ดังนั้นมันจึงมีสอนกันอยู่เฉพาะในดินแดน หรือในแวดวงเล็กๆที่เป็นความลับเท่านั้น ในประวัติศาสตร์ที่พวกคุณรู้จักก็เคยถูกสอนโดยพลาโตและพีทาโกรัส และในประวัติศาสตร์เมื่อไม่นานมานี้ มันก็เคยถูกสอนโดยเอ็ดการ์ เคซี่ ผู้ซึ่งคือพีทาโกรัสกลับชาติมาเกิดโดยแท้ ขอขอบคุณเพจ God Journey โดยคุณudomkiet มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ